เรื่องจริง เจ็ด อวัยวะในร่างกายที่ซ่อมแซมตัวเองได้ หนึ่ง สมอง สมองเป็นหนึ่งในอวัยวะที่สำคัญมากๆ จึงถูกปกป้องรักษาเอาไว้อย่างดีที่สุด ภายใต้กะโหลกศีรษะอันแข็งแรง ในก้อนสมองมีอนุเซลล์สมองเล็กๆ มากมายที่คอยทำงานด้วยกันอย่างเป็นระบบ ส่วนของสมองที่เสียไปสามารถสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ เหมือนผิวที่สมานแผลได้เองหลังจากโดนของมีคมบาดนั่นเอง สิ่งที่ช่วยให้สมองฟื้นฟูได้เร็วคือการออกกำลังกาย ที่ช่วยกระตุ้นสมองสองจุดที่สำคัญ คือไฮโพทาลามัส กับประสาทรับกลิ่น ที่เซลล์ประสาทสามารถสร้างตัวเองได้ใหม่ สอง ผิวหนัง ผิวหนังมีกระบวนการซ่อมสร้างเนื้อเยื่อที่ได้รับความบาดเจ็บได้ โดยทำให้แผลเหล่านั้นสมาน จะมีแผลเป็นหรือไม่มีก็ได้ การฟื้นตัวของผิวหนังนั้นทำได้โดยแทบไม่ต้องใช้ตัวช่วยอื่นใด เป็นโปรแกรมจัดการสมานตัวด้วยตัวผิวหนังเอง เพียงแต่การเย็บให้แผลติดกันในรายที่แผลใหญ่ๆ แผลผ่าตัดจะช่วยให้ผิวหนังสมานกันได้เร็ว และสวยงามมากขึ้นนั่นเอง สาม กระดูก ในกระดูกจะมีเซลล์เล็กๆ ที่มีโปรแกรมการสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ซ่อนอยู่ จนทำให้กระดูกที่หักหรือเปราะไปสามารถกลับมาแข็งแรงใกล้เคียงปกติได้ ถ้าอยากให้กระดูกฟื้นตัวได้เร็วๆ ควรทานอาหารที่มีวิตามินเคเยอะๆ เช่น ผักใบเขียว และแคลเซียมในนม งาดำเป็นต้น และอย่าลืมเลี่ยงกาแฟและถั่ว หรือธัญพืชที่มีโฟเลตสูง เพราะจะเข้าไปขัดขวางการทำงานของแคลเซียมในร่างกายนั่นเอง สี่ ตับ ข่าวดีคือคนที่มีความผิดปกติที่ตับ ไม่ว่าจะเป็นไขมันพอกตับ หรือมีสารพิษตกค้างที่ตับมากจากการดื่มแอลกอฮอล์ ทานยาปฏิชีวนะ สารเคมีต่างๆ สามารถฟื้นฟูสุขภาพตับได้อย่างง่ายๆ จากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกิน ดื่ม หลีกเลี่ยงอาหาร หรือพฤติกรรมที่ทำร้ายตับทั้งหลาย หากบางส่วนของตับยังไม่อักเสบมากจนแข็งไปเสียก่อน ตับจะยังสามารถสร้างกลูตาไทโอนได้ ซึ่งเป็นกระบวนการในการฟื้นฟูซ่อมแซมตัวเองของตับ ให้กลับมาสดและอ่อนนุ่มสุขภาพดีเหมือนเดิม ห้า ลำไส้ ลำไส้ทำหน้าที่ลำเลียงสารพัดอาหารที่เราทานเข้าไป โดยอาหารเหล่านั้นจะเคลื่อนตัวไปย่อย หรือส่งต่อไปอวัยวะอื่นๆ หากเราทานอาหารที่เหนียวหนืดเป็นเวลานานๆ ก็อาจจะเกาะตัวเป็นคราบอยู่ตามลำไส้ หรือหนักเข้าหน่อยก็อาจเกิดบาดแผลจากการบีบตัวอย่างหนัก เบียดสีกันจนถลอกหลุดลอกได้ แต่ร่างกายเราตระหนักถึงปัญหาข้อนี้มานานแล้ว จึงได้โปรแกรมให้ลำไส้มีการสร้างเซลล์มาทดแทนได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งถ้าไม่ได้ถูกให้ยาเคมีบำบัด หรือมีโรคลำไส้อักเสบเรื้อรัง ก็จะทำงานได้อย่างปกติ หก หลอดเลือด หลอดเลือดก็มีหน้าที่ในการลำเลียงเลือดไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายไม่เน่าเสียและทำงานได้อย่างปกติเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆไม่ให้แห้งเหี่ยวตายนั่นเอง แต่หากหลอดเลือดอุดตันก็อาจเกิดปัญหาที่อวัยวะนั้นไม่มีเลือดไปถึง แต่ร่างกายฉลาดพอที่จะสร้างเส้นเลือดเส้นเล็กๆขึ้นมาใหม่ อาจจะเป็นทางที่เล็กและอ้อมอยู่สักหน่อย แต่ก็ช่วยระบายเอาเลือดที่อุดตันอยู่ไปหล่อเลี้ยงในอวัยวะส่วนที่กำลังจะขาดเลือดได้ อย่างไรก็ตามคอเลสเตอรอลในร่างกายที่สูงเกินไปจะเป็นอุปสรรคในกระบวนการสร้างเส้นเลือดใหม่ในยามฉุกเฉินแบบนี้ ดังนั้นเราจึงต้องควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายให้ดี เจ็ด ปอด ปอดคอยกรองเอาสิ่งสกปรกต่างๆจากทุกลมหายใจของเราก่อนจะเอาออกซิเจนดีๆเข้าสู่กระแสเลือด ปอดจึงมีโปรแกรมในการทำความสะอาดตัวเองโดยสร้างเส้นขนเล็กๆที่ทำหน้าที่เหมือนไม้กวาด คอยโบกพัดปัดเอาสิ่งแปลกปลอมออกไปจากปอด แม้แต่คนที่สูบบุหรี่หากหยุดสูบปอดก็สามารถสร้างกลไกในการกำจัดสิ่งแปลกปลอมจากควันบุหรี่ออกไปได้